เปิดโพสต์ล่าสุดแดนนี่ หลังเซ็นหย่ามิ้วกี้รู้เลยหมายถึงอะไร จากการที่ทราบกันว่ามิ้วกี้ ไปรยาและแดนนี่ปิดฉากรักลงไปแล้ว ต่างคนต่างฝ่ายทำหน้าที่ของตนเอง เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีให้กับลูกสาว หลังเลิกกันทั้งคู่ก็เจอประเด็นดราม่าต่างๆ นานา และได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวต่างๆ ไปบ้างแล้ว ซึ่งล่าสุดวันนี้ 12 กันยายน 65 ทั้งคู่ก็ได้เซ็นใบหย่ากันแล้ว สาวมิ้วกี้ได้โพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจและเผยข้อความนี้ถึงคนที่อินมาก อินจนเกินไปกับคู่ของเรา คอมเมนต์ออกความคิดเห็นตามอำเภอใจสนุกปากมากมาย ก็ควรจะหยุด เอาเวลาไปดูแลเรื่องของตนเอง ครอบครัวตัวเองให้มีชีวิตที่มีความสุข ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ต่อมาทางด้านหนุ่มแดนนี่ก็ได้เคลื่อนไหวผ่านสตอรี่อินสตาแกรมเป็นข้อความสั้นๆ พื้นหลังสีดำ พร้อมข้อความระบุว่า 12 Sep 2022 หลายคนต่างเชื่อว่าเขาหมายถึงวันเดือนปีที่หย่ากับมิ้วกี้แน่นอน และต่างส่งกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายล้นหลาม